Your phone.
อ่ะ yes
Yes?
yes yes โอ้ยยังไม่ไป <laughs> เฮ้ยเจอลุงคนเดิม No <laughs> four four or five P M โอเค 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 <laughs> thank you เจตุมาอะไรน้ำมันเหรอ โอ้น้ำมันแน่ๆเลยอ่ะ
อืมอืม
อืม ไม่ใช่ยำหัวปีปะส้มตำเมียนมาสไตล์ อุ้ยกลิ่นส้มตำมากเลย
กระส้มตำมันจะกินอะไรล่ะคะ ร้อนมึง <laughs> มันร้อนอ่ะ
มึงมึง มึงก็รอให้เย็นก่อนก็ได้ไหม โอ๊ย
ร้อนไม่เอาแล้วถ่ายมารีวิวมา
มึงดูเขาหัวเราะ
It's on seventy-eighth Street. seventy-eighth Street.
This is uh more.
And also more, uh, next to the mall, there's like a market.
Ah, it's far from here.
Not very far.
Can walk?
I guess you can walk like twenty minutes.
Twenty minutes.
Yeah.
Okay. Okay, thank you.
Okay, no worries.
อีดอกแดดร้อนมาก วันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่ซุย
วันนี้นะคะเราจะ plan ว่าจะไปเดินเล่นรอบๆเมือง แกจากสอบถามกับพนักงานอ่ะ บอกว่าที่ไหนมีพวกแบบสามารถช้อปปิ้งซื้อของฝากได้เขาก็แนะนำมาที่หนึ่งชื่อว่า
เฮ้ยได้
Diamond Plaza เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันก็ plan ว่าเดี๋ยวจะลองเดินไปดูกันค่ะ ว่าแต่ไปทางไหนวะ
ร้อน ไม่รู้อ่ะดอก นี่ก็โง่แล้วแผนที่ด้วย
No, thank you.
Okay. Where are you going now?
Um, Diamond Plaza.
Oh, Diamond Plaza.
Yes.
Uh, sorry,
Over.
the, the seventy-seven Street.
Ah. Okay.
Yeah, that is uh, twenty-eight.
Just about.
We need the.
No, you want to walk? Walk. Walk, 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 walk.
Okay, don't worry.
Okay, thank you, just about.
เออเป็น
เมื่อกี้ก็มีคนขับตุ๊กๆนะคะ เดินข้ามถนนมาหา
เออ
แล้วก็ถามว่าจะไปไหนให้ฉันไปส่งไหม ก็ไม่เดี๋ยวเราจะเดินไป
เดินไปเองค่ะวันนี้ วันนี้ก็เทยกับชนีมีแรงจะเดินกันไปนะคะ
แล้วนานอิ่มมาก
อ๋อวันนี้แม่งออกสิบโมงค่ะ เอาคิดดู แต่ก่อนออกกี่โมงนะมึง
ตีสาม
ตีสามตีสี่อีบ้า
นี่ก็ทางไปนะคะ
อยู่อะไร
เจสุบา ค่ะเราได้มาแล้วน้ำ coconut
เขาบอกว่าเป็นเมนู recommend
เหมือนไอติมมะพร้าวกะทิสด อร่อยนะ แบบมีความนมนมกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆ ชื่อร้าน Midori Juice Bar เป็นร้านน้ำผลไม้ ลองมาชิมได้ค่ะ
ที่พม่าที่จะแบบหาของแบบของที่ แบบเนี้ยเย็นๆอ่ะ หายากจริงๆอีแขกมากินบอก
น้ำแข็งก็แบบเอาก้อนเหมือนอินเดียก็ตอกเอาปากตอกอ่ะ
เออแบบใช่แบบหายากเหลือเกิน
แล้วก็ไม่ล้าง
จริงเหรอ
ไม่ล้าง ที่ปากก็กินต่อ
ก็น้ำนั้นน่ะจำ
เออ
กัน
ได้ปะล่ะ
เออไอ้นั่นไง ไอ้ที่แบบ มันมันเอามาคนคนคนแล้วมันก็เอาเข้าปากชิมแล้วมันก็เอามาคนต่ออ่ะ
เออ นั่นแหละอร่อยใจ
อันนั้น มันมีคนนึงอ่ะ คนไทยใช่ไหมพี่ที่มันแบบว่าอะไรนะ มันพูดว่าอะไรนะ
บอกว่าหิวน้ำอ่ะ ไปซื้อน้ำนั้นกินไหมผู้หญิงเป็นคนพูดนะ
เออ
ส่วนแฟนบอกว่า น้ำขยะนะไม่กินนะ
และพวกกูกำลังแดกกันอยู่นะคะ ครับ
นี่มีคนมาทักทายพวกเรา
ใช่ แล้วก็จะให้ตัวแทนหมู่บ้านเราไปคุยนะคะ ซึ่งเป็นนางงามทุกคันที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเดียนางก็จะเป็นจุดเด่น ไม่ว่าจะเป็นที่พม่านางก็จะเป็นจุดเด่นเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่จุดเด่นนะอย่างเดียวนะคะ มีจุดเสียวด้วยค่ะ เสียวตายค่ะ ถ้าไปกับมันนะคะจ้ะ
Thank you, but you want to
I know, I know. Also, for today evening to the bridge.
Ah, yes, I want go to that bridge.
To the bridge. Can I say my, my telephone number?
Telephone? Oh, okay, sure.
Okay? Okay, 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 okay.
Okay, okay. If you want go to there, I will call you.
Yeah, yeah. Okay.
ครับสาวสวยแห่งเมืองพม่าอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
มันร่านจริงเลยนะคะ
Nine,
ที่ให้เบอร์ผู้ชายไปทั่ว
nine, five, five. Uh, your phone.
Ah, yes.
Yes?
Yes, yes.
Also, my name Hashim.
Ashim.
Hashim, Hashim, Hashim.
Ashim.
You can
Hashim. Okay, okay.
Hashim, my, my tuk-tuk, tuk-tuk. I want you to go with my tuk-tuk.
Ah, yeah, I know.
You know?
<laughs> Uh, yeah, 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 yeah.
Yeah? Yeah.
Okay. Okay, I will, I will call you, okay?
So take photo.
That photo.
<laughs> You want?
<laughs> I'm so sorry.
Yeah, you want come? <laughs>
Eh. <laughs>
You want to know the price
Uh, how much?
to going back?
Uh, yes, two way.
Two way.
How much?
For two ways, uh, I will take the price. Uh, you have to be around about so ten thousand each.
Ten thousand?
Each, each.
Right? Three thousand. For one, two, three.
One. Thank you, thank you,
Thank you. Okay.
thank you, thank you, thank you.
Bye.
Bye bye,
Ta-ta.
bye bye, bye bye. Tata, tata.
<laughs> Okay.
<laughs> Okay.
Okay, okay.
Telephone, yeah. Okay, thank you. Bye bye.
Okay, I will. Okay. Bye bye, Tata.
เราจะเดินไปทางไหน
So now you want to go to the big market? Can I take you?
No, no, I, I want to walk.
Yeah?
It's okay, thank you, but I want to walk.
Okay.
Eh. See you.
You're welcome.
กินเนื้ออย่างเงี้ย
เพื่อนคะกินข้าวยังนะ ยังไม่กินข้าวเช้าใช่
ออย
กินไหมนี่ไง
ไหม มันกลางหิวข้าวแน่ๆเลยอ่ะ
สารแน่นะคะ
ใช่ต้องใช่แน่
คือเราเป็นห่วงเพื่อนเพื่อนยังไม่ได้กินข้าวเช้า
ๆนี่ไงน้ำมะนาว
ก็เดี๋ยวพาเพื่อนมากินข้าวเช้าก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าเป็นยังไง เหมือนเป็นแป้งสายไหมอ่ะ
เหมือนปอเปี๊ยะ
เจจูบา
นี่ดูว่า
เจจูบา
เอ๊ะปลา
ได้มาแล้วนะคะ
กินแถวนี้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราหาที่นั่งกินกัน อ๋อ นี่นะคะ เขาถามว่าจะนั่งกินที่นี่เขาก็เลยเอาจานมาให้ อ้าว มาแล้ว ไปใส่จานมาให้ เหมือนเป็นเมี่ยง
ไม่อันนี้มันคือปอเปี๊ยะบ้าน
อ่ะปอบเปียะก็ได้นี่ค่ะ
นี่กำลังเตรียมสคริปต์เพื่อจะไปไปพูดจะไปถามแม่ค้า
บา บาเล่ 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 What is it? Name name อะไรบาเล่
Kaw Pyan Kyaw
โกเบียนจอโกเบียนจอ
โก โกเปียนโจ
เจซูบะเขาบอกว่า ให้เอาโกเบียงโจตัวนี้นะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มตัวนี้นะคะ
ว้าเพื่อนฟังออกด้วยเหรอด้วยเหรอคะ
ฟังออกค่ะ
มโนมากอีดอกอีนี่ยังไม่ได้กินข้าวคนเดียว ปอเปียะบ้านเรานี่เลยค่ะ
Beauty blogger ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปอเปี๊ยะบ้านเราแต่ต่างแค่น้ำจิ้ม
ใช่
อันนี้เหมือนจิ้มแจ่ว
หรอเหมือน
น้ำจิ้มจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
คล้ายๆจิ้มแจ่ว
เจสุบา
เจสุบา
ตาตา ตาตา กินเสร็จแล้วนะคะ
น้องน่ารัก
เฮ้ย
หมาน่ารัก
นี่ระหว่างทางเจอน้องหมาด้วย
กวบก็ให้ครับหมาหมากัดนะคะแดดร้อนมาก
ร้อนมากเลยอากาศคือแดดแบบว่าเกือบสี่สิบองศาเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
มึงดู
สามสิบกว่าๆนี่ค่ะสายไฟ
หายก่อนมึง
เตี้ยมากเลย โอ้ยยังไม่ไป โอ้ย
Okay.
เจอลุงคนเดิม No four four or five P M โอเคโอเคโอเค thank you เจตุบา
ระวังอย่าขี้หมา
ไว้ ขี้หมานะคะ
หลังไปเที่ยวไหนกูต้องพกร่มแล้ว
แดดร้อน เพื่อนกักมึงก็ใส่หมวกไปสิกูอยู่ในร่ม
ร้อนอ่ะ อะไรหาใส่หมวกไปสิ
ไม่ร่มกู
กูจะอยู่ในร่ม
ล่มกู
ลมก็แค่เนี้ยสามคน
สารแหน่ เออ
แล้วดูตัว
ปะ
เฮ้ยระหว่างทางนะคะก็จะเจอ
ก็วัดนี่แหละ
วัดพม่าคือวัดเยอะมาก
แต่วัดเขาอ่ะส่วนใหญ่เป็นเจดีย์อะมึงเจดีย์แบบองค์ใหญ่เลยอ่ะ ส่วนใหญ่วัดจะไม่แบบเหมือนแบบเราที่แบบมีอุโบสถมีนู่นมีนี่มีนั่นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเจดีย์แบบเด่นๆแบบอลังอลัง
อุ๊ยร้านอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กินปอเปี๊ยะทอดน่าจะไม่อิ่มนะคะ
เหรอ
แต่ว่าน่าลอง เพราะจะกินอีกร้าน เฮ้ยมีคนโทรมา Hi Hello I'm fine สวัสดีค่ะ Uh, that tuk tuk right? Yeah, but not now, okay? Maybe at uh at five P M Uh, I will call you later. Okay, thank you, thank you. Okay, เจสบา okay. Okay, สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ มึง ลุงแกแบบว่า
โทรตามในขนาดนั้นวะยิ่งกว่ายิ่งกว่าผัวอีก
เอ อ จริง เดี๋ยวนะ เมมไว้ก่อน ชื่ออะไรจำไม่ได้ โอเค เมมชื่อไว้แล้วปะเราไปกินกัน กับข้าว ด้วยความที่เป็นอาหารที่เรากินมาแล้วนะคะ
ใช
กิน่มาหลายมื้อแล้วด้วย เราก็เลยว่าเปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวลองไปหาแบบอื่นบ้างมาลองกินดู โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปค่ะ ร้านขายผ้าค่ะ
โอ้คาเฟ่
อุ้ยร้านคาเฟ่ น่าเข้าจังเลย เดี๋ยวเราไปเข้าคาเฟ่ร้านนี้ดูนะคะ ไปเลยไป ไม่ถามเพื่อนนะคะ เข้าไปเลย
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้เป็นกาแฟผสมส้มค่ะ
ส้มจูสูไหมหรือส้มอะไร
Passion อะ Passion คือส้มอะไร
Passion คือสาวรส
Passion คือเสาวรส
อ๋อเออเสาวรส
ควาย
เนี่ยค่ะ เป็นกาแฟผสมเสาวรสเขาบอกว่าเป็น signature นะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นชา Myanmar
กาแฟผสมสาวรสนะคะ
อืมละมุนมาก มันมีกลิ่นกาแฟ
อืม
มันจะมีความเปรี้ยวของเสาวรส
โอ
ความห้วานของน้ำส้ม ลงตัวมาก
มันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับคนชอบเปรี้ยวเผื่อกูคนที่ชอบแบบซีตัสซีตัสอ่ะ
อันนี้คือชาพม่า
มันเป็นชาพม่าที่แบบเหมือนผสมนมค่อนข้างเยอะ รสชาติไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เท่ากับที่เราไปกินชาพม่าก่อนหน้านี้อะ
อือหือ
ที่ร้านอาหารเช้าเมื่อวานนี้ที่เราไป อันนี้จะดูแบบจืดแต่ว่าก็กลมกล่อม
อ่อนกว่า
เหมือนชานมอ่อนๆแค่นั้นแหละ
ไหนมากินดิ ค่ะ
ติดคุณติดหลอดเหรอคะ
เพื่อนอมหลอดขนาดนั้นมันอม มันอม
เลียเนี่ย
อุ้ย
อี
อ่ะชิมชิม
เว้ยเพื่อนสวยไม่คลิปลุกเลยนะคะเพื่อนอมต่อหน้า
ต่อหน้าผู้ชายผู้ชายมาก
ก็กูเห็นผู้ชายมองไงกูเลยแบบตกใจแบบ
อ่ะ
หวาน
หวานกลมกล่อม
หวานเลย
แต่รสชาติไม่ชัดเจน
แต่ชาชาไม่เด่นชาไม่เด่นแต่
อืม
แต่เรื่องพวกนมแบบเด่นมากอันนี้นม นี่นมไม่เด่น <laughs> อันนี้นมนมเสียนมอายุ แต่เนี้ยนมเด่นอันนี้นมไม่เด่น
ดีกว่าคนไม่มีนม
ใหญ่กว่าอีสุย
อันนี้เป็นอาหารเมนูสุดท้ายนะคะที่เราสั่ง Mix Fry Bowl นะคะ จะเป็นเฟรนช์ฟรายไก่ทอดแล้วก็ fish finger
โบแปลว่า
ถ้วย ใช่ไหม อุ๊ย อยู่ก็เก่งอยู่นะเนี่ย
ก็เหมือนปลาทอดอะ
อืม ก็เหมือน fish finger บ้านเราแต่ว่าด้วยความที่ว่า เนื้อปลา มันจะดูเป็นแบบแข็งๆหน่อยน่าจะเป็นพวกปลาแช่แข็งอย่างนั้นอ่ะ
อืม
อืม แล้วก็ชุบแป้งทอดแค่นั้นแหละ
อืมฉันขอกินสดก่อนแล้วกัน ไม่เค็มไม่เค็มเท่าไหร่อันเนี้ยโอเคเลยเพราะว่าฉันไม่ค่อยชอบอาหารเค็มเท่าไหร่แล้วคือทางที่พม่าคือ เค็มเค็มอย่างเดียวเลย แล้วไก่อะชุ่มมากเห็นไหม ไก่อะชุ่มมาก ชุ่มกว่าชุ่มกว่าหลีกูอีกค่ะร้อนตอนนี้กีแห้งค่ะ
ไม่มีกีด้วยเหรอคะ
ผู้หญิงทุกคนเขาก็มีกีแหละสวยอะ
ผู้หญิงเหรอคะ
สวย อร่อย ชอบ สวยกินมันดิ
เฟรนช์ฟราย ก้อนเบอร์เริ่มเลย เฟรนช์ฟรายทอดนะคะทุกคน
อาจจะถูกกว่าไทยก็ได้
เนี่ยอันเนี้ยเหมือนอารมณ์สมัยก่อนตอนเด็กๆอะมึง
<laughs> ร้านสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่
ขายชุดนักเรียนอ่ะ
เออ
พูดตามตรงที่เนี่ยร้านขายของชำเยอะมากอ่ะเนาะ ไม่ได้เป็นแบบร้านสะดวกซื้ออ่ะเป็นแบบร้านขายของชำตามแบบชนบทอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ส้มตำเหรอ
เออ
จริงปะ
นี่ไง
ปะ ลองเลยค่ะเฮ้ยลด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 
เนี่ยเหมือนส้มตำเลย
หุย ว้าวเรามาลองส้มตำนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
อวาน มิงกะลาบา
မင်္ဂလာပါ
ดูฝีมือลุงปอกปอกอะไรอะมะเขือเหรอ มันคือมะเขือหรือกีวีอะ
เขาใส่อะไรแตงเหรอ
อ่าแล้วก็มะเขือเทศใช้กรรไกรตัดเด้อ
ဖလ စ်ပိုင်နေ နဲ့လူ
กระหล่ำซอย
อืม
โอ้ใช้มือแบบว้าวบีบน้ำออกนะคะ
ชีบกะ
อืมอืม
อืม <laughs> เฮ้ยใช่ยำหัวปีปะ น่าจะใช่นะแล้วก็ใส่ถั่วค่ะ ใส่เครื่องเคียงนะคะ ถั่วคั่วค่ะ ชูรสหรือเปล่าอ่ะน้ำตาล อ่าน้ำปลานิดๆอะไรน้ำมันเหรอ โอ้
ออย
น้ำมันแน่ๆเลยอ่ะ
ออยออย
มะนาวสีเหลืองค่ะ อ่าแล้วก็ราดน้ำมันอีกรอบนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ฉ่ำฉ่ำยังไม่พอ
စောင်းအောင်မနော်ဆက်မလားဆက်မလား
อ่า yes
เออ
နည်းနည်းမြများ
อ่านี่นี่นิดเดียวนิดเดียวค่ะ
นิดเดียว
เดี๋ยวเราจะสั่ง
အင်း
อันนี้คือส้มตำเมื่อกี้คือ
ส้มตำ พริกนี่เขาไม่ล้างใช่ปะอ่าตัดพริกเอานะคะ บ้านเราจะเป็นตำ
ตำตำขยะ
ดูลีลาการตำของลุงแก ใส่ชูรส ก็ถั่วบด แล้วก็น้ำปลา
ปลาร้า
ปลาร้าเหรอกะปิ
ปี้ไง
အေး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 
อ๋อใส่เส้นมะละกอ นี่อะไรอ่ะ น้ำส้มสายชูปะดูน้ำเปล่า
ใช่ใช่
เออน่าจะน้ำส้มสายชู ใส่แครอท
น้ำเปล่าเออ
อ่า เหนื่อยนิดหน่อยนะคะ <laughs> อ่า แล้วก็พร้อมแล้วตำต่อค่ะ แตง
มะเขือเทศเขียว
จริงเหรอ มันคือมะเขือ
มะเขือ
เออว่ะ
มะเขือเทศเขียว
โหหน้าตาเหมือนแตงเลยอ่ะ
อันนี้มะเขือเทศแดง
ไม่เหมือน
นี่มะเขือเทศแดงนะคะ นี่ปลาร้า ไม่พอใส่เพิ่มเป็นสามเพิ่มความนัวนะ อ่า เสร็จแล้ว
ဒီမှာတော့လေဒီမှာတော့
ขายดีอยู่นะลุงเนี่ย ดูสิคนรอ เนี่ยมาใหม่ นี่ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ มะม่วงเปรี้ยว ได้แล้วนะคะ นี่ บาลองเด้ อ๋อ ทูเต้าซัน
เอา two thousand พูดเท่าไหร่ได้แต่พูดแต่ไม่รู้ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่
เขาบอกว่า สองพัน แต่คนข้างๆบอกว่า หนึ่งพัน เข้าใจไหมคะ
หรอ
เออ
นี่กูว่าน้ำมัน
อ่ะ ห้าพัน ไม่มีเงินทอนนะ เหมือนพม่าหาเงินทอนได้ยากมากเลยอะถ้าเวลาจ่ายแบงค์ใหญ่ๆเตซูบา
ကျေးဇူးပါสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามันไม่
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบาย
มา อ่า
นี่นะคะส้มตำ Myanmar สไตล์
เปิดถุง
อุ้ยกลิ่นส้มตำมากเลย
แต่ส้มตำมันจะกินอะไรล่ะคะ
มีความเปรี้ยว มีกลิ่นเปรี้ยวๆของมะนาว แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ
อ่า
อ่าไหนดู
นี่นะคะ เรามาดู
ใช่
ส่วนประกอบของมันนะคะ
มีมะละกอ
มี อันนี้คือมะเขือเหรอ
มะเขือมะเขือเทศมะเขือเขียว
มะเขือเขียวมะเขือเทศสีเขียว
กูนึกว่าเป็นแตงอ่ะ
อีดอกแตงบ้านมึงกลมดิกเชีย
ไม่มี
อ๋อเหรออันเนี้ยเป็นมะเขือเทศสีแดง แล้วก็อันเนี้ยเป็นผักเหมือนผักบุ้งปะ
เขาใส่ท้องปลา
มีทั้งปลาร้าแล้วก็กะปิ
ว้า
แล้วก็มีมะม่วง
เลิศ
มาชิมดูนะ
อ่าชิมเลยครับ
เผ็ดอ่ะ
เขาใส่พริกกี่เม็ดอะมึง
บอกว่าเผ็ดนิดเดียวอ่ะเค็มกะปิอ่ะ
เค็มอีกแล้วว่า
เอาเผ็ด
อร่อยไหมโดยรวม
อร่อยเหมือนส้มตำเลย รสชาติอร่อยมากกลิ่นกะปิแรงมาก
โอ้ยอีตุ๋ย อีตุ๋ยบอกว่าเผ็ดแล้วกูจะเหลือเหรอ
เฮ้ยคำแรกคือเผ็ดแล้วอ่ะ
แล้วกูล่ะ
ขอจิ้มกับปีนะมะม่วงไม่เปรี้ยวอ่ะมะม่วงหวานอ่ะ
อ่าเผ็ด
มะม่วงจิ้มกับไอเนี้ยอร่อยมะม่วงหวาน
อ่าดูพอสอกินค่ะโอ้โหคำเบิ้ลเริ่มเลยค่ะ
สิ่งที่ตีครั้งมาครั้งแรกคือเค็มเราขอกินกับมะม่วงแล้วกันลองดู
พอเผ็ด
กินกับมะม่วงมะม่วงมันจะหวานอันนี้มันค่อนข้างเค็มเลยอ่ะ
อืมอืม
ถ้ากินกับมะม่วงมันจะตัดกันได้ดีอร่อยอันนี้ถือว่าถือว่าเป็นเมนูแนะนำแล้วกันลองมาลองกินดูนะ
อืม
มาพม่าต้องมาลองนะส้มตำพม่าอร่อยจริงๆอร่อยไม่แพ้ไทย แต่ว่ามีความเค็มนะ ข้างๆร้านส้มตำก็จะมีอีกร้านหนึ่งก็จุ่มน้ำพะโล้นิดๆอ่ะหยิบเลยค่ะ เออ แล้วก็กินเลยจ้า
มันเป็นอย่างนี้นะ
ไส้เหรอ
อืม
เป็นไงคะ
ดีอ่ะเป็นไง
คือถ้าคนที่ล้างไส้ไม่ดีอ่ะมันจะขมใช่ไหมมึงอันนี้ไม่ขมเลยแล้วนิ่มอร่อยน้ำจิ้ม
กระเทียม
อร่อยน้ำจิ้มอร่อยไม่ขมไม่เค็มมึง
กินอย่างนี้นะกระเทียม
โห
ซุปเป็นแบบนี้นะ อืม อร่อยเลย
ซุปเหรอ
ใช่เหมือนขาหมูแต่ไม่ได้ขาหมูจ๋า
อืม น้ำซุปอร่อยไม่ได้แบบเค็มไม่ได้แบบรสชาติจัดจ้านอะไรขนาดนั้นมันแบบคล่องคอ
บาเล่บาเล่ บาเล่ เวเว ฮะ ไวไวไว
ชื่อวาย
เรียกว่าไว
วายเออกินไวๆนะมึง
ไว ไวอย่างควาย
วาย
อร่อยอ่ะ
ไว
อร่อยไวอร่อยนะ
โอ้ยแล้วก็เห็นเนี่ย เห็นเขามีบะหมี่ด้วยนะคะมีเส้นแต่ว่าอยากกิน
เออ
I want that
วัน
วันวันวัน
one yeah yeah บาเล่บาเล่ ฮะ
จาซันโจ
จาซัน
จาซันโจ
ซาจันโซ จาซันโจ
จาซันโจ จาซันโจ
จาซันโจนะคะนี่
อ่า
ผัดหมี่
ผัดหมี่
เออผัดหมี่เส้นเล็กบ้านเราอ่ะ
จาซันโจ
ผัดหมี่
อืมจืดๆเค็มๆอ่ะมันต้องคลุกกับน้ำจิ้มอ่ะเมื่อกี้เขาเห็นใส่
เมื่อกี้เขาใส่แบบนี้นะ
อืม อืม
อันนี้ใส่อันนี้
อ่าเขาใส่แบบนี้เลย
หลอกแล้ว
แล้วก็
เออคลุก น้ำจิ้มเขาอร่อยนะมึงมันต้องกินจริง
ยังไงน้ำจิ้มตัวนึงนี่นี่นี่
เอาอ้าวเหี้ย
ๆคนละอันเหรอ
<laughs> คนละอันคนละอันไม่ใช่เหรอ
มาเดียวกันปะวะ
ใช่ไหม
เอาเหรอ เอาไม่ใช่อันนี้เหรอ
ดูสีคนละสีดิ
เออไม่เป็นไรใส่ใหม่ เมื่อกี้ใส่ผิดนะคะใส่ใหม่
อะไร
เขาเพิ่งเอามาให้
เขาเพิ่งเอามาให้เมื่อกี้ อ้าวแล้วมันจะรสชาติจะเป็นยังไงมึง
เออมันน่าจะเหมือนกันแหละ
เออ
กินน้ำ น้ำน่ะน้ำพริกน้ำพริกข้าวมันไก่อ่ะ หวาน
อืม
อร่อย เหมือนไอ้นั่นอ่ะผัดหมี่สีชมพูบ้านเราอ่ะ
มาลาวหน่อย อ๋อจะนับไม
ใช่ใช่มัน
้ อ๋อสี่พัน
ทั้งหมดทั้งหมดสี่พันใช่ไหม
สี่พันหนึ่งร้อย มาค่ะเดินกันต่อ แล้วก็เห็นข้างทางอีก น่าจะเป็นร้านชาร้านน้ำชามั้ง
ไม่ได้ใช้โลยาเนาะมา
โอเค อ่าเขาชี้ว่าให้มานั่งนะคะ
လက်ဖက်ရည်ရမယ်အေးရမယ်တီးရမယ်
เตีย
တီး
Myanmar ตี
အဲမြန်မာတီးအာတွေ့လား
ตี yeah ตี
อ่า
โอเคရ
โอเค เฮ้ยเหมือนชาปักใต้
ရယူလာမယ်ငါငယ်ဟေးဟောချောရ
เฮ้ยเขาเอาชาใส่ถุงพลาสติกอ่ะ
มาแล้วค่ะ โอ้
หมดแล้ว
โห
อร่อยไง
ยังเฉยๆไง อืมยังติดใจร้านนั้นอยู่ไงขอโทษจริงๆนะร้านนี้ยังไม่ให้ผ่านนะเข้าไปกินร้านนั้นแล้วแล้วเธอจะรู้เลยว่ามันมันคนมันมันต่างกันจริงๆอ่ะเนาะมัน
อ่าการันตีความอร่อย เกลี้ยง
ร้านนี้ฉันให้สามสามจุดห้าดาวนะคะเต็มห้า one thousand six hundred แล้วมันถ้วยละเท่าไหร่วะสิบหกหัน
หารสามสี่กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปต่อนะ วิ มีโดนัททอดด้วย มันคือโดนัททอดใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอะ บาลาเด
ปลาล้าวเด
one thousand เออหนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันจาบค่ะ
หนึ่งพันจานค่ะขอโทษค่ะครับ มันเรียกว่าอะไรอ่ะมัน
บาเล่
บัลเล่
โตบูจองปยาจองเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
ปยาจอ มึงร้อน
กระเทยร้อนนะคะ มือกระเทยอ่อนแอค่ะบอบบาง ไม่เหมือนหน้าเพื่อนเลยอะ
หน้าเพื่อนก็บอบบางค่ะพี่เลย
นะ โอ๊ย กินทุเรศแท้
อืม มันแป้งอ่ะแป้งเค็มๆอ่ะดูอ่ะ ร้อนมึง
มึงมึง
<laughs> มันร้อนอ่ะ
มึงก็รอให้เย็นก่อนก็ได้ไหม โอ๊ย
ร้อนไม่เอาแล้วไปมารีวิวมา
มึงดูเขาหัวเราะ
โตบูจอ อันนี้ปยาจอ
ปยาจอ
อันนี้ปยาจอโตบูจออันนี้คือโตบูจอ
คล้ายๆเต้าหู้อ่ะ แต่ข้างนอกอ่ะมันกรอบข้างในมันแบบ เหมือนมีไส้อ่ะ
แต่ไม่มีเลย
แต่มันไม่ใช่ไส้อ่ะ
โตบูจอไรโตบูจออันนี้คือโตบูจอ
โตบุจออืมอันนี้อร่อย
ไหนลองสิ
ให้อย่างเงี้ย
พยาจอ
พยาจอ
ปยาจอ เพื่อนเพื่อนมือหนาจังเลยวะ
มันกรอบแต่มันจืดเหมือนกิน
แป้งธรรมดา
แป้งธรรมดาแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยมันเหมือนเป็นของว่าง
อืม
เอาไว้กินเล่น
ใช่
ข้างในเป็นอย่างเงี้ย
ฉันว่าถ้ามันมันจะดีมากเลยถ้า มีอะไร
ถ้ามีอะไรมาจิ้ม
ให้ให้มันควร
นมนมข้นก็ได้
ไม่ทาทาพม่าที่เรากินเมื่อกี้ ถ้าเอามากินคู่กันน่าจะเข้ากันนะ
อันนี้เราก็เดินมาต่อนะคะ อันนี้คืออะไรอพาร์ตเมนต์เหรอ
ใช่น่าจะใช่เออเหมือนแฟดอุ้ยอุ้ย
เหมือนแฟดปะ
มันจะแฟด ข้างหน้าก็จะเป็นขายผลไม้นะคะ สับปะรดกับแตงโม ส่วนอันเนี้ยขายตัวค่ะ
<laughs> มันแน่อยู่แล้ว
โอ้ขายได้ก็ดี ตอนนี้ขายไม่ออกค่ะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี แถวนี้ถ้าปัด Tinder มันจะมีเจอไหมวะมึง
ปัดสิมึง
อุ้ย
โหลดมายัง
ปัด
Tinder ต้องเชื่อม วี พี เอ็น ด้วยไหมอ่ะ
เออว่ะ
ต้องเชื่อมต้องเชื่อมดิ
ไม่รู้ว่ะ
ใครมาพม่านะคะ พม่าเขาบล็อกพวกโซเชียล
อืมอืม
ใครที่จะมาจะต้องโหลด วี พี เอ็น มานะคะ ที่พม่าน่ะไลน์
YouTube
YouTube
ไลน์อยู่
WeChat เล่นได้ไม่ต้อง
ไม่ใช่
วี พี เอ็น แต่ว่า WhatsApp Facebook Instagram
อืมใช่ใช่ทวิตเตอร์
อ่า Twitter
เจอด้วย
จะต้องเชื่อม วี พี เอ็น นะคะ
ใช่แต่ถ้าเป็น
TikTok ก็ต้องเป็น วี พี เอ็น
กู TikTok ได้เหรอ
จริงเหรอ อ๋อ
โอเค TikTok
ก็เมื่อคืนนอนดู TikTok
แต่ว่าโตอิงไม่ต้องนะคะ โตอิง
อะไรที่เอาอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นเว็บเว็บจีนอ่ะ
อ่า
อ่าไม่ไม่ไม่โดนบล็อกแต่อะไรที่จะเป็นแบบพวก Facebook อะไรทางตะวันตกอะไรแบบเนี้ยจะโดนบล็อกหน่อยนะจะโดนบล็อกหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถ
อุ๊ยอย่าไป อุ๊ยหมาเห่า เห่าคืนแล้ว
อุ้ย ไปสวบ
เห่าคืนแล้วแล้ว อะไรอ่ะ
โอ๊ยตกใจ
ไหน
นี่นี่นี่
ฮะ
อะไรอ่ะ
เหมือนชา
อะไรอันไหนอันนี้เหรอ
น้ำอะไรอ่ะ อะ แก่วัน ดูสิ ดูสิ น้องอยากเห็น
ดู อ่าอ่าอ่า อ่า
ตอนเนี้ยเราอยู่ร้านเค้กแล้วไฟกำลังดับอยู่นะคะ
อืม ใช่
ดูสิ ไม่มีไฟ อุ๊ย ลุงโทรมา
ลุงตุ๊กตุ๊ก
ตามสัญญา